อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยเนาะมาพบกันในช่วงตอนเช้าของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับผมในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของหลักหน่วยล่างเฮียโกนะครับดับขาดล่างทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้า ดับล่างอาจารย์ธนกรนะครับ เด่นล่างเขยเหนือแล้วก็จะมีข้อมูลของหลักสิบ ชุดจับคู่สิบหน่วยบนอาแปะเนาะและก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับก็รบกวนทุกๆท่านดูคลิปนี้ให้จบไปพร้อมๆกันเนาะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับเราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ข้อมูลของคู่โต๊ดมาในแถวเดียวกันอาจารย์อาร์มหรือว่าแอดอาร์มเนาะในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าคู่โต๊ดบนทั้งสองชุดเลยสามศูนย์และก็หกศูนย์นะครับมาในแถวเดียวกันนะครับผมในงวดหน้าเราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นะครับ ก็จะให้มาทั้งหมดยี่สิบห้าชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้ตั้งแต่หกหนึ่งจนถึงศูนย์ห้าเลยนะครับใครที่ตามหาอยู่ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากคู่โต๊ดบนมาในแถวเดียวกันแอดอาร์มี่ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนสองตัวนะครับเลขเด่นบนสองตัวอาจารย์สมหมายในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นบนจะเป็นหกเข้าหกหลักร้อยนะครับผมในงวดนี้ให้มาที่หกแล้วก็เจ็ดเหมือนเดิมเลยนะครับใครที่ตามหาอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนอาจารย์สมหมายด้วยนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดหลักหน่วยบน อาจารย์สมหมายเช่นกันนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าสามหลักหน่วยของสามตัวบนสลากออกบนหกศูนย์สามเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่จะเป็นให้มาที่หลักหน่วยบนสอง เจ็ด แปดและก็หนึ่งนั่นเองนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากหลักหน่วยบน อาจารย์สมหมายด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของมาสองคู่ในแถวเดียวกันอาจารย์เก้านะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าสามหกและก็เข้าศูนย์หก สองตัวโต๊ดบนทั้งสองคู่เลยนะครับผมในงวดนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับจะมีทั้งหมดก็ยี่สิบห้าชุดด้วยกันก็ให้มาตามนี้นะครับตั้งแต่สองศูนย์จนถึงห้าหกเลยนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากมา มาสองคู่ในแถวเดียวกันอาจารย์เก้าด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของดับคู่บนล่างอาจารย์หมวกขาวนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าให้ผ่านทั้งบนให้ผ่านทั้งล่างเลยนะครับสลากออกบนศูนย์สามแล้วก็ล่างออกอ่าสามเก้าเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่ก็มาอัปเดตข้อมูลให้นะครับ ก็จะมีเลขดับบนตั้งแต่หนึ่งหกนะครับจนถึงศูนย์สามเลยนะครับและก็ชุดนี้จะเป็นชุดเลขดับคู่ล่างตรงๆเนาะตั้งแต่สี่แปดจนถึงสามเก้าเลยนะครับใครที่ตามหาอยู่ของอาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับสองตัวบนล่างตรงๆอาจารย์หมวกขาวด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นล่างตัวเดียวนะครับเลขเด่นล่างตัวเดียวแอดหนึ่งในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขเด่นล่างสามสลับออกล่างสามเก้าเนาะในงวดนี้ให้มาที่เด่นล่างสองตัวเดียวนะครับใครที่ตามหาอยู่ก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างแอดหนึ่งด้วยนะครับตัวเดียวเนาะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นของเลขวิ่งล่างอาจารย์พีนะครับในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขวิ่งล่างศูนย์แล้วก็สามสลับออกอ่าล่างสามเก้าเนาะให้เข้าสามหลักสิบในงวดนี้ให้มาที่ห้าแล้วก็แปดประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนี้นะครับใครที่ชอบอ่ะก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งล่างอาจารย์พีด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขอาจารย์พี่ใหญ่นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้า เก้าสาม เป็นตัวกลับของ สอง ตัวล่างเนาะในงวดนี้เราก็มารับชมกันต่อนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะให้มาที่เลขเด่นบนล่างสี่ตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีชุดสองตัวทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่ ห้าสี่ เก้าสี่ ห้าเจ็ด และก็ เก้าเจ็ด ในงวดนี้ส่วนชุดสามตัวก็จะมี แปดห้าสี่ แปดห้าเจ็ด สี่เก้าสี่ แปดเก้าสี่ นั่นเองนะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจาก อาจารย์พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขอาจารย์อาเซียนเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเฉพาะเลขเด่นบนล่าง สาม หก และก็ เก้า นะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับจะมีเลขเด่นนะครับเลขเด่นบนล่างที่ให้มาจะมี สาม สี่ หก เก้า และก็ ศูนย์ นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี หกศูนย์ เก้าศูนย์ หกสอง เก้าห้า และก็ หกห้า ที่เป็นชุดสองตัวในงวดนี้ด้วยนะครับอ่าก็ใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์อาเซียนด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างหนุ่มขอนแก่นนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นสิบหน่วย ทั้งบนทั้งล่างศูนย์และก็สามนะครับในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมก็มาอัปเดตให้แล้วนะครับจะมีห้า สี่ เก้า แล้วก็สองเนาะใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยบนล่างหนุ่มขอนแก่นด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นสิบหน่วยบนอาจารย์ชนะพลนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้ามาหลายงวดเช่นกันเนาะสำหรับของเลขเด่นสิบหน่วยบนแอดชนะพลนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนศูนย์และก็สามเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับจะมีเลขเด่นสิบหน่วยบนสอง แปด หนึ่ง แล้วก็สี่นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นสิบหน่วยบน แอดชนะพลด้วยนะครับ และก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของวิ่งหาความสำเร็จเป็นชุดสรุปบนล่างนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าล่างสาม เก้า สองตัวล่างตรงๆเลยในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับจะมีชุดสามตัวบนจะมีสามเจ็ดหกและก็เจ็ดเจ็ดหกเนาะแล้วก็จะมีชุดสองตัวบนเจ็ดหกชุดเดียวเน้นเน้นนะครับแล้วก็ชุดล่างให้มาที่สองสองชุดเดียวนะครับเช่นกันเนาะอ่าใครที่ติดตามของวิ่งหาความสำเร็จก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากชุดสรุปบนล่างวิ่งหาความสำเร็จด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนเนาะเลขวิ่งบนตัวเดียวอาจารย์ต่อกิษณะนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็นศูนย์สลากออกบนหกศูนย์สามเนาะให้เข้าศูนย์หลักสิบนะครับในงวดนี้จะให้มาที่ศูนย์ตัวเดียวเหมือนเดิมเลยนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนอาจารย์ต่อกิษณะด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของหลักสิบหน่วยบนเนาะหลักสิบหน่วยบนแบบสามนัดหรือว่าแบบสามตัวอาแปะนะครับผมในงวดที่ผ่านมานี้ให้เข้าทั้งหลักสิบและหลักหน่วยบนศูนย์และก็สามสลากออกบนศูนย์ สามเนาะในงวดนี้ก็มารับชมพร้อมกันนะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดจับคู่จับคู่จิ้นหรือว่าชุดจับชนสิบหน่วยบนอาแปะเช่นกันให้เข้าศูนย์ สาม สองตัวบนตรงๆเลยในงวดหน้าเราก็มาตามต่อเช่นกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะก็จะมีชุดเลขเด่นสิบหน่วยบนแบบสี่ตัวนะครับให้มาที่เก้า ศูนย์ สอง แล้วก็ห้านะครับเป็นสูตรเฉพาะหลักสิบหน่วยบนอาแปะเท่านั้นนะครับส่วนชุดนี้จะเป็นชุดจับจิ้นหรือว่าชุดจับชนสิบหน่วยบนอาแปะนะครับให้มาที่แปดสองสองแปด สองศูนย์ศูนย์สอง สามแปดแปดสาม แล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามนะครับใครที่ชอบของทั้งสองชุดนี้ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากทั้งสองชุดนี้อาแปะด้วยนะครับ ต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักหน่วยล่างเฮียโกนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเก้าเนาะในงวดนี้ ก็ให้มาเหมือนเดิมนะครับผมจะมีศูนย์ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็เก้านะครับใครที่ติดตามอยู่ก็อ่ามาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นหลักหน่วยล่างเฮียโกด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับลดต้นทุนสามสิบชุดอาจารย์ธนกรนะครับก็สี่สิบเก้างวดนี้ที่ผ่านมาไม่เคยหลุดสักงวดเลยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเลขดับที่ ค่อนข้างที่จะน่าเชื่อถือเนาะในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับ ในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะก็มาลงให้แล้วนะครับจะมีทั้งหมดสามสิบชุดด้วยกันเนาะที่ให้มาตั้งแต่สามสิบจนถึงศูนย์สี่เลยตามนี้นะครับตรงๆไม่ต้องกลับนะครับงวดที่ห้าสิบแล้วเนาะครบสองปีนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับล่างอาจารย์ธนกรตรงๆไม่ต้องกลับด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของแอดแม่พรสวิตนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าศูนย์สาม สองตัวบนตรงๆเลยนะครับและถ้าใครซื้อล่างด้วยนะครับให้เข้าเก้าสาม สองตัวล่างเป็นตัวกลับเนาะในงวดนี้เราก็มารับชมพร้อมกันนะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่เนาะก็จะมีเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งบนไปที่หกตัวเดียวนะครับแล้วก็จะมีห้าหก แปดหก และก็หกหนึ่งที่เป็นชุดสองตัวบนในงวดนี้ด้วยนะครับใครที่ติดตามอยู่ก็อ่ามาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากอ่าแอดแม่พรสวิตด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขดับขาดล่างทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้านะครับในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นเลขดับล่างหกสลักออกล่างอ่าสามเก้าก็ถือว่าให้ผ่านเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่นะครับให้มาที่เลขดับขาดล่างศูนย์ตัวเดียวเนาะอ่าใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับขาดล่างทุกๆหลัก ทีมงานกลุ่มหวยลิขิตฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็นข้อมูลของเลขเด่นล่างเขยเหนือนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นล่างสามสลักออกล่างสามเก้าเนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกสิบสี่ก็มาอัปเดตข้อมูลให้แล้วนะครับจะมีเด่นล่างหนึ่ง สาม สี่ แล้วก็หกเนาะสี่ชุดด้วยกันในงวดนี้ครับใครที่ตามอยู่ก็มาเซฟหรือว่ามาแคปหน้าจอเอาไว้เลยขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นล่างชุดแม่ให้มาเขยเหนือด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ